รายการนี้แปลกๆเนี่ย เอาไว้ค่ะโอเคค่ะ
ขอบสนาม This or That ครับ วันนี้อยู่กับณิชาณัฏฐณิชาครับ หมวดบทบาทไหนยากที่สุด
ค่ะ
เล่นใหญ่กับเล่นนิ่งครับ
เล่นใหญ่ค่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อย่างเงี้ย
บทตัวละคร introvert กับบทตัวละคร extrovert
extrovert ค่ะทำให้ดูอีกปะเฮ้ย เธอเธอเธอชอบนี้ใช่ปะเอ้ยเอ้ยไปนี่กันไหมไปด้วยดิ ไปด้วยดิ
ร้องไห้ฟูมฟายหรือแค่น้ำตาคลอครับ
เอ่อตำตาขอค่ะ
เข้าฉากคนเดียวหรือเล่นเป็นทีมครับ
เล่นเป็นทีมค่ะ
เล่นเป็นเด็กหรือเล่นเป็นคนชราครับ
เล่นเป็นคนชรา ทำให้ดูอีกปะ
โอเคครับไปครับโอเคบทละครหวานแหววหรือบทละครดราม่าหนักๆครับ
บทละครหวานแหววค่ะทำให้ดูอีกปะ <laughs> เล่นคนเดียวเหรอแบบ ฮะ ชอบคนนั้นจังเลยเหมือนคนบ้าเลยอ่ะ รายการนี้แปลกๆเนี่ย เอาไว้ค่ะโอเคค่ะ
ร้องไห้ทั้งเรื่องหรือวิ่งทั้งเรื่องครับ
วิ่งทั้งเรื่องค่ะ
วิ่งให้ดูหน่อย
อืม